โอเคครับก็สวัสดีชาวสาวกเกม Clash of Clans ทุกคนนะครับผมวันนี้ก็อยู่ในช่องของหนุ่มวออีกครั้งหนึ่งเนาะก็มาอยู่ในอีเวนต์นะครับผมก็ จะมาทำ โจมตีอีเวนต์เป็นแนวทางนะ แล้วก็ ทำเป็นแนวทางวิธีเข้าตี3ดาวให้ดูนะครับ ว่าเข้ายังไงทำยังไงเนาะก็ลองมาทำตามได้นะครับเผื่อจะได้3ดาวเหมือนกันเนาะก็แต่ถ้าพลาดก็ลองกด เริ่มใหม่ดูนะครับถ้าพลาดตรงไหนนะก็ทำให้ได้ แบบที่ผมทำเนาะก็จะได้3ดาวนะครับ ใจเย็นนะครับไม่ต้องซีเรียสนะ โอเคเริ่มแรกครับให้ใช้เรือเหาะเข้าไปด้านล่างก่อนนะ ให้ไปถึงตรงที่กำแพงนะครับค่อยกดปล่อยเรือเหาะลงแล้วก็กดน้ำยาล่องหนลงให้ทันนะ โอเคครับลงละ ยาม่วง น้ำยาล่องหนครับ ลงให้ทันนะ อันนี้เราต้องใช้ยาแช่ด้วยนะครับ เพราะว่า ยาล่องหนหมดยามันลงไม่ถึงเท่าไหร่ แล้วก็ใช้เป็นน้ำยาแช่ช่วย โอเคไม่เป็นไร พังหมดแล้วก็ใช้เป็น หัวเด่นนางฟ้า ก็ลงยาผิดเลย แล้วก็น้ำยาแผ่นดินไหวนี่ก็คือเอามาลงตรงนี้นะครับ ตรงที่ป้อมพ่อมด โอเคปูเดนเราก็ กำลังจะพังป้อมนี้แล้ว น้ำยาโครงกระดูกครับ แล้วก็ กดอมตะ โอเคครับก็ปล่อย ให้ปู่ประเด็นตีไปนะ ไม่ต้องใจร้อน ก็ปล่อยให้ปู่วอร์เดนตีไปนะครับ มันเวลาไงมันก็ทันนะ แต่ถ้าไม่ทันก็กดเริ่มเล่นใหม่เล่นใหม่จนกว่าจะผ่านนะเนาะไม่ต้องใจร้อนนะครับค่อยๆ โอเคมาถึงตรงนี้เราต้องลงน้ำยาม่วงนะ ลงให้ แรงขึ้นแล้วก็ลงบอลลูน โอเคมาถึงตรงนี้ แล้วก็หายตัวครับมาขึ้นทางนี้เลย ก็คือ ใช้น้ำยา ย้ายที่เนาะย้ายที่ฮีโร่นะครับ ก็เอามาขึ้นอีกฝั่งหนึ่ง เพื่อที่จะไม่ให้เดินไปเจอน้ำยาเจอพวกโครงกระดูกนะเพราะว่าโครงกระดูกตรงนั้นนะเยอะมากแล้วมันจะเสียเวลามันจะไม่ทันนะครับ โอเคครับเราก็ได้3ดาวเรียบร้อย มันก็ มีอะไร แบบหลายๆแบบนะอาจจะไม่ต้องตายตัวแบบนี้ก็ได้นะครับผมก็ลองเอาแบบไปปรับแปลงนิดนึงก็ได้นะมันใช้ได้หลายแบบนะครับแต่ว่าผมทำแบบนี้ไม่ได้3ดาวผมก็เลยแบบสอนแบบนี้เนาะก็อันที่จริงมันก็ปรับเปลี่ยนได้อีกนิดหน่อยแล้วก็แบบอาจจะง่ายขึ้นหรือไม่อาจจะยากขึ้นไม่รู้นะแต่ว่าอันนี้ก็เป็นแค่แนวทางนะครับว่าแบบนี้มันก็ทำแบบนี้ก็ได้3ดาวเรียบร้อย โอเคครับ แล้วก็ทำภารกิจเราสำเร็จแล้วนะ โอเคเราก็ได้ของครับ เป็นน้ำยาบูทห้องทดลองเนาะ โอเคครับเราก็ได้3ดาวเรียบร้อยนะ โอเคครับก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้ได้ทำคลิปใหม่ๆไว้ให้ลงชมกันเรื่อยๆด้วยนะครับผมโอเคครับไปเจอกันในคลิปหน้าครับสวัสดีครับ